ไปพอเรื่องของไฟไหม้ติละปูนก็เจ้าอ๋อ
แม่นครับ ที่โรงงาน
โอ้ต้องบอกว่าสร้างผลกระทบให้พี่น้องประชาชนโดยรอบเหมือนกันนะเจ้า
ครับ โอ้
เพราะว่าเป็นโรงงานแล้วก็มีเรื่องของสารเคมี
ครับ แม่นครับ
เนาะจากเรื่องนี้เองตอนนั้นของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำพูนเจ้าคุณผู้ชมเปิ่นฮื้อข้อมูลนะเจ้าว่า จากกรณีติดไฟไหม้โรงงานแจ่เย็นด้วยสารฟรีออน อาร์ ยี่สิบสอง หรือว่าสารคลอโรไดฟลูออโรมีเทนเนี่ยนะเจ้าเป็นองค์ประกอบหลัก เปิ้นบอกว่ามีการเกิดไฟไหม้เสร็จปุ๊บแน่นอนว่าสารชนิดเนี่ยคุณผู้ชม
ฟุ้งกระจาย
มันเป็นไอระเหยมันฟุ้งกระจายขึ้นมามีผลกระทบต่อสุขภาพนะเจ้าถ้าเกิดว่าเรามีการสูดดมหรือว่าซึมผ่านผิวหนังขึ้นไปเนี่ยอาจจะมีอาการมึนหัว
ครับ อืม
สับสนมึนงง
ครับ
หายใจลำบากถ้าว่าได้รับในปริมาณหนักๆโดยบ่ได้ใส่หน้ากากป้องกันเนี่ยคุณผู้ชมสามารถย่างให้เสียชีวิตได้นะเจ้า
โอ้โฮอันตรายเหมือนกันนะครับ
แม่นเจ้าหลังจากที่เกิดไฟไหม้เนี่ยคุณผู้ชมก็เปิ้นบอกว่าพี่น้องประชาชนบริเวณโดยรอบเนี่ยก็จมกันเหมือนกันนะว่ามีอาการระคายเคืองระบบทางเดินหายใจอาจจะมีอาการคันคอหรืออาแสบคออย่างเงี้ยเนาะ
อืม ครับ อืม ครับ แม่นครับ
เออเพราะว่าสัมผัสก๊าซหรือว่าของเหลวเนี่ยแล้วก็อ่าเนี่ยคือถ้าเกิดว่าไผที่มีแผลไฟไหม้เนี่ยนะถ้าไปโดนก๊าซชนิดนี้ไปโดนสารชนิดนี้ก็จะย่าฮื้อผิวหนังเนี่ยผุพองบาดเจ็บสาหัส้ได้เออเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังกันคุณผู้ชมเปิ้นก็เลยเตือนนะเจ้าพี่น้องประชาชนที่อาศัยในบริเวณใกล้เคียงกับสถานที่เกิดเหตุถ้าเกิดว่ามีกลิ่นควันเข้าไปในบ้านของเฮาควรจะระบายอากาศออก
โอ ครับ ครับ
ใส่หน้ากากอนามัยในกรณีที่เป็นกลุ่มเสี่ยงบ่ว่าจะเป็นคนเฒ่าเป็นละอ่อนหรือผู้ที่มีโรคประจำตัวถ้าเกิดว่ามีอาการหายใจลำบากแสบหูดังแสบผิวหนังหรือจำเป็นที่จะต้องไปหาหมอเนี่ยต้องขัดใจไปเลยนะเจ้าเพราะมันมีผลข้างเคียงแต่ๆเนาะเปิ้นบอกว่าอ่ะสังเกตตัวเก่านะเจ้าคุณผู้ชมบ้านไผ่ตีอยู่ใกล้ถ้าเกิดได้กลิ่นควันลอยเข้ามาในบ้านเนี่ยเปิดพัดลมก็ได้ให้มันออกไปข้างนอก
ครับ แม่น ระบายอากาศ
ระบายอากาศหรือมาอันง่ายที่สุดเฮาใส่หน้ากากอนามัยป้องกันไว้ก่อนเนาะเพื่อความปลอดภัยนะเจ้า
ครับ ซึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ พิธีกรก็เห็นควันมุ้ง ๆ เน้อ
เออคุณนกรก็อยู่ละปูนเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ แถวนิคมอุตสาหกรรมเลย
เจ้า
ครับผม ก็ปี้น้องแถวฮั่นก็ระมัดระวัง ถ้ามีอาการก็รีบไปหาหมอเต๊อะเน้อ
เดี๋ยวนี้ดับไฟได้แล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เจ้า
ครับ